อ่ะโอเคพี่เซนพูดถึงโปรเจกต์
ครับ โปรเจกต์ In The 8 ครับก็เป็นโปรเจกต์ที่เฟ้นหานักแสดงรุ่นใหม่นะครับที่จะมาสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมเองนะครับซึ่งวันนี้ครับเราก็ได้มารับจริงๆเรารับมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานผมเป็นคนตั้งโต๊ะสัมภาษณ์เองเลยเรามีคุณผู้เรียกว่าน้องๆนักแสดงที่สนใจมาร่วมโปรเจกต์ครับประมาณ600กว่าคนเลยนะครับเราก็หากันตั้งแต่เมื่อเช้ายันเย็นจนวันนี้ครับเราได้คัดจาก600คนเนี่ยมาเป็น30คนสุดท้ายครับที่จะเข้ารายการ In The 8 ที่จะฉายเนี่ย on air เองทางช่อง Workpoint เองนี่เป็นการจับมือกันนะครับระหว่างบริษัท Idol Factory กับทาง Workpoint เพื่อทำโปรเจกต์นะครับผมโปรเจกต์นี้เพื่อเฟ้นหานักแสดงที่เรียกว่ามีคุณภาพซึ่งภายในรายการเองที่มันจะเกิดขึ้นเราก็จะได้เห็นการเติบโตของน้องๆไปด้วยกันครับว่ากว่าเขาจะเป็นนักแสดงแต่ละก้าวของเขาความยากความง่ายและ mission ต่างๆมันมีความเรียกว่ายากแค่ไหนสนุกแค่ไหนหรือว่ามีปมอะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในรายการเองก็อยากฝากทุกคนรอติดตามใน In The 8 ครับ
พอต้องมานั่งแท่นแบบเป็นกรรมการเองหนักใจไหมคะ
หนักใจพอสมควรครับที่หนักใจตั้งแต่ตอนคือผมคัดจาก600ใช่ไหมครับเมื่อวานเราคัดจาก600มาเหลือ100ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราคัดจาก100เหลือ50แล้วเราคัดจาก50เหลือ30เพื่อเข้ารายการกันนะครับซึ่งถามว่าหนักใจไหมหนักใจพอสมควรครับเพราะว่าจริงๆหลายๆคนมีความสามารถมากครับหลายๆคนแบกความฝันมาเรารู้สึกว่าเราอยากให้ทุกคนเลยนะแต่อย่างที่บอกว่ารายการนี้เราต้องการแต่ว่านักแสดงที่มีคุณภาพและอยากจะทำความฝันของน้องๆเนี่ยให้มันสำเร็จให้ได้มากที่สุดเพราะอนาคตเราก็อาจจะเกิดโปรเจกต์เกิดขึ้นที่ไม่ใช่แค่ในรายการนี้อาจจะเป็นซีรีส์หรืออะไรมากมายซึ่งต้องรอติดตามกันในอนาคตที่จะเกิดขึ้น
แล้วทำไมถึงผุดเป็นเรียลิตี้มีรายการเรียลิตี้ขึ้นมาจากที่จะเป็นแบบcast ซีรีส์ปกติ
จริงๆแล้วครับผมรู้สึกว่าข้อหนึ่งคือหลายๆคนจะพูดถึงกันว่าอยากรู้ว่ากว่าน้องคนหนึ่งเนี่ยในความฝันเขาอาจจะมันเป็นยังไงบ้างเรารู้สึกว่ารายการนี้จะเป็นโอกาสดีครับที่เราจะได้เหมือนแบบอยู่กับน้องตั้งแต่วันแรกอ่ะเราเห็นเขาตั้งแต่วันแรกค่อยๆเติบโตไปกับเขาเห็นความสำเร็จของเขาแล้วก็เห็นวันที่เขาทำฝันได้เป็นจริงผมว่านี่เป็นโอกาสดีครับในรายการนี้ที่หลายๆคนก็จะได้เดินไปกับน้องๆพร้อมกัน
แล้วจะเริ่มให้น้องๆเข้าบ้านกี่คน
อ๋อเดี๋ยว30คนเนี้ยครับจะมีการพูดคุยกันก่อนที่เราคัดกันมาครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีการคัด30คนเนี้ยว่าจะเข้าบ้านกี่คนก็รอติดตามกันอีกทีนึงแล้วจะมีการเข้าบ้านกันเร็วๆนี้ครับ นะครับ
แต่เซนมีใน30คนนี้เซนมีแบบสะดุดตาใครเป็นพิเศษ
โอ้จริงๆสุดตาทุกคนครับสุดตาเนี่ย50แล้วครับ50เราก็เลือกมากับมือเมื่อวานใช่ไหมครับร่วมกับกรรมการคือผมไม่ได้เลือกคนเดียวนะก็กรรมการที่ร่วมเลือกกันมาประมาณ 5-6 คนกันเมื่อวานที่เลือกจริงๆคือจาก600เนี่ยกว่าจะมาจาก600กว่าจะมาเป็น100เนี่ยเราก็ใช้กรรมการถึง4ห้องนะครับห้องหนึ่งก็มีประมาณ2คนก็คือ8คนนี้คัดมาแล้วแล้วก็เหลือกรรมการอีก5คนเพื่อคัดอีกทีนึงอย่างที่บอกไปว่าจนเหลือแบบ50คนสุดท้ายจนวันนี้ที่มาครับเราก็มีกรรมการอีก5คนที่จะมาคัดอีกทีนึงเพื่อเหลือ30แน่นอนครับเข้าไปในบ้านเดี๋ยวเรามีกรรมการที่จะคัดอีก
อืม
นะครับคัดสุดๆเลยนะครับเพราะว่าเราก็อยากจะให้ เรียกว่าคุณผู้ชมเนี่ยได้เจอกับนักแสดงที่มีคุณภาพและพร้อมที่จะส่งความสุขให้กับคุณผู้ชมมากที่สุด
เซอร์ไพรส์ไหมคะเพราะคนสมัครเยอะมาก
เซอร์ไพรส์มากครับพูดตรงๆว่าตอนแรกเราคาดกันไว้ว่าจะมีคนมาสมัครสักประมาณ200อะไรอย่างเงี้ยครับจากที่เรา recheck กันมาแต่ว่าพอถึงวันจริงมีคนมาสมัคร600ครับเกินเป้าของเราไปแบบว่าเรียกว่าโอ้หลายเท่าเลย 2-3 เท่าเลยเนาะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าดีใจครับขอบคุณทุกคนน้องๆทุกคนนะครับผมหรือว่าคุณผู้ชมทุกคนแฟนๆที่สนใจแล้วก็ให้การตอบรับโปรเจกต์นี้ดีมากๆครับ
ในฐานะแบบเจ้าของโปรเจกต์เซนว่าแบบเพราะอะไรคนถึงมาสมัคร600คนทำไมถึงมาสมัครโปรเจกต์นี้
ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าการที่บอก600คนเป็นการที่บอกว่า ซีรีส์ยูริเองหลายคนมีโอกาสได้เห็นกันมากขึ้นรู้สึกทุกคนให้ความสำคัญกับในเรื่องของความเท่าเทียมกันมากขึ้นและตรงนี้ครับก็เป็นการบอกว่านี่คือความเท่าเทียมที่เกิดขึ้นที่มันรู้สึกว่ามันประจักษ์ให้เห็นว่าเนี่ยวันนี้ครับเรามีรายการที่ให้ความสนใจในเรื่องของความเท่าเทียมเองแล้วหลายคนก็มาสมัครเพราะต้องการคือน้องๆหลายคนก็พูดว่าอยากจะผลักดันความเท่าเทียมตรงนี้ผมรู้สึกมันมีดีมากๆเลยนะที่แบบเราช่วยกันจับมือกันจนเกิดรายการนี้ขึ้นมา
In The 8ight คือเลือก8คนแสดงว่าเซนมีโปรเจกต์ในใจอยู่แล้วว่าจะเอา8คนนี้ไปทำอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนครับ <laughs> เราไปติดตามในรายการดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่จบโปรเจกต์นี้ประมาณนั้น
แต่ปีนี้ Idol Factory Project เยอะมาก
เยอะมาก
พอสมควรครับพอสมควรก็ต้องฝากทุกคนติดตามด้วยครับทั้งซีรีส์ของทาง Idol Fact รายการของ Idol Fact เองหรือว่าอาจจะเป็น vlog ตัวเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยของ Idol Fact อีกเยอะแยะเลยครับ
แยกร่างยังไงคะตอนนี้
อะไรครับ
แยกร่างยัง
ตัวจะแตกแล้วครับตอนนี้ <laughs> ไม่ครับเราก็พอ balance ได้ครับจริงๆก็เป็นการแบบว่าเติบโตขึ้นเรื่อยๆเราก็ดีใจที่วันนี้เราไม่ได้เดินแค่เพียงคนเดียวเรามี partner มากมายอะไรเงี้ยที่มาร่วมเดินกับเราอย่างวันเนี้ย partner ของเรา partner หนึ่งก็คือทาง Workpoint หมายเลข23เองที่มาจับมือกับเราในการที่ร่วมทำรายการ ครับ
ถือว่าเราแบบ เป็นคนที่ดันซอฟต์พาวเวอร์เกี่ยวกับเรื่อง Love มาแบบ
จริงๆผมรู้สึกเราสู้มาตลอดครับตั้งแต่วันแรกให้สัมภาษณ์กันมาตลอดว่าอยากให้เกิดขึ้นอยากให้มีจนเราได้เห็น ซีรีส์ไปอยู่ในช่วงเวลาหลังข่าวและที่เราประกาศเป็นโปรเจกต์ก่อนหน้านี้แล้วโปรเจกต์นี้เป็นรายการอีกอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบตอกย้ำว่าสิ่งที่เราร่วมกันสู้พัฒนาแล้วก็บุกเบิกไปด้วยกัน มันดีมากๆครับแล้วมันก็เกิดขึ้นให้เราได้เห็นสุดๆแล้วในวันนี้นะครับแล้วก็หวังว่ามันจะเกิดขึ้นและพัฒนาขึ้นมากกว่าเดิมขึ้นมาอีก ครับ
แล้วในอนาคตเซนอยากทำโปรเจกต์อะไรอีกอยาก
ผมมีอีกเพียบเลยครับแต่ว่าขออุบไปก่อน <laughs> ขอแบบไปตีกับตัวเองก่อนตีกับแบบพี่เชนก่อน นะครับผู้บริหาร Idol Fact อีกท่านหนึ่งว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
Idol Fac ทำ Music อะไรอย่างเงี้ย
เพราะจริงๆเราจะได้เห็นตอนนี้ครับทาง Idol Fact ก็มี X กับทางค่ายเพลงเหมือนกันที่เราได้เห็นกันก็จะมีการที่เราทำมีเพลง cover ต่างๆอะไรเงี้ยครับก็ติดตามได้เหมือนที่งาน Line Up เราได้ประกาศไปเนี่ยครับก็สามารถติดตามในส่วนของตัวเพลงได้เห็นน้องๆเอาเพลงเก่าๆหวนคิดถึงมา cover กันตอนนี้ก็มีอยู่ครับใช่ครับ
หลายคนแบบสงสัยแบบ เซนแบบงานเบื้องหลังแน่นเลยงานเบื้องหน้าแบบเอ๊ะที่เขาจะเปลี่ยนหรือเปล่า
ครับ หวานใจผู้ใหญ่จอมยังคง on air ครับหลายๆคนอาจจะเห็นผมยังเล่นอยู่นะครับ ปีนี้ซีรีส์ผม on air นะครับสองเรื่องนะครับ หวานใจผู้ใหญ่จอมเอง Happiness เองนะครับ ไม่ใช่แค่นั้น รายการทีวีผมก็ยังเป็นพิธีกรอยู่ นะครับT-Pop Stage Show แล้วอาจจะมีรายการที่เกิดขึ้นที่เป็นพิธีกรเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมแถวนี้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นะครับ
แน่นๆทั้ง
มียังมีงานเรื่อยๆครับหลายๆคนก็เห็นงานเบื้องหน้าคือผมยังทำเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ จ้างได้นะครับขาดนะครับหนุ่มน้ำมงคลหน้าหวานจ้างได้ นะครับ
อ่ะโอเคฝาก
ได้ครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับฝากอันดับแรกเราฝากติดตามทาง Idol Factory นะครับ มีอีกหลายโปรเจกต์ทั้งซีรีส์ทั้งรายการเองนะครับผมแล้วก็โปรเจกต์นี้เลยนะครับ In The 8ight นะครับโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์เฟ้นหานักแสดงรุ่นใหม่นะครับที่จะมาร่วมแสดงซีรีส์นะครับกับทาง Idol Factory เองนะครับผมแล้วก็เป็นการที่บริษัทได้ X กับทาง Workpoint เองนะครับรับรองว่าคุณจะได้เจอนะครับนักแสดงรุ่นใหม่ไฟแรงมาเดินตามความฝันไปกับเขากันนะครับมาดูว่าความฝันของเขาจะสำเร็จหรือเปล่านะครับกับ In The 8 ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ